วันนี้เห็นแดดออกดีครับ
นี่ เอาตัว
ผ่านยมก็ช่างแบง มายิงปลาเอาเอาอย่างงี้ดีกว่า
เคยเห็นในคลิปไหม
ไอเห็นก่อนนะไม่รู้แต่ว่าใครได้ตัวก่อนแค่นั้นแหละไส้ไม่เอาเด้อขนาดไม่เอาเอาแค่เอาแค่เต็มแรก
แต่ไม่รู้ แต่พี่ได้ยิงก่อนแน่นอน
ยิงมั่วใช่ไหม
แต่พิษเฮ้ยิงปลานี่แหละแต่พิษ
<laughs> ยิงก่อนแต่พิษ
เออ ขึ้นปืนจนเจ็บ
ปลาคือลักปลาเขานี่ ยายต้นแล้วพี่ยม วิ่งไหม
วิ่งแต่ป่าเลย
<laughs> รอบที่สี่ รอบที่สี่แล้วครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ
แต่ มีแต่ไก่กระจ้องแดงมืด
<laughs> ยืดยัง
นี่นี่ตรงนี้แดงมืด
รับประกันครับพี่ยมได้ยิงได้ยิงบ่อยกว่าแบงค์แน่นอน ไปขึ้นไป โอ้สายวิ่งครับสายวิ่งช่างแบงค์ครับ ผมอยู่กับพี่ยมไม่หวังกับพี่ยมแล้ว นะตามมา
เชื่อได้ตัวใหญ่
น้อยก็นับครับหนึ่งแต้มมีชีวิตเหมือนกัน
เชื่อได้ตัวใหญ่
นี่แหละเขาไม่ยิงเป้าใหญ่ดอกป่าน่ะเขาจะว่าไม่แม่น ไปยิงเป้าน้อยๆนี่แหละ